ก็ได้สูงเนาะ
อื้อหือ
มาไม่ได้เกิด
งัวได้แล้วงัว
โอ้ มาม่ากับเส้นหมี่จ้า
คิวสุดท้าย ถ้าเจ้าสั่งโครงไก่เจ้าจะได้กะละมัง
อ๋อ
อันเนี้ยไม่ใช่โครงไง
ใครจะกินหมดนะสุด
อะไรนะ
ถ้าเราสั่งโครงไก่เราจะได้กะละมัง
แม่จะได้
โอ้ยแต่ผู้ใดสั่งจะคนนะจูอายเขา มันบ่มีผู้ใดสั่งจะคนแน่มึงแล้วแม่เรื่องเรื่อง
ข้อยก็ว่าเป็นหยังเขาคือบ่มีกะละมังวะ แหละบ่มีใครแทะโครง
เขา
เพิ่มเลือดพร้อม เพิ่ม
เขาต้องสั่งแบบนั้น
เขาสั่งบ่เป็น
ปาดมือบ่ได้ล้างอัน ฉีดน้ำหอม กินน้ำหอมอยู่มือ
จัดไปเลย
เสียดาย
จัดไปเลย เดินลงไปยาไปชาไปขึ้น
เขาต้องสั่งพิเศษนั่นพิเศษนี่คือเขา
แม่ อันนี้เขาก็สั่งพิเศษเลย พิเศษดีกว่า
เขาเพิ่มเลือดเพิ่มหยังนี้เขาสั่ง
พิเศษตีนเพิ่มเลือด 10 บาทเขาว่างั้น
เพิ่มเลือด 10 บาทขนาด
ต้องไปกินที่หม่องนั่นเนาะ หม่องนี้ไปกินบุฟเฟ่ต์นะ มันไม่ได้ ก็เลยว่าบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวกูจะพาไปใหม่
บุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวนะ
กูจะไปเที่ยวน้ำบอกห้องจะไปเที่ยวของเขาใหม่กัน
บุฟเฟ่ต์ที่ว่า 138 บาทเหรอ
39 บาท
99
สะใจมากเลย เนื้อไหม เนื้อเป็นเนื้อสด มันเป็นลวกเอา แต่พี่บ่กิน พี่กินแต่เนื้อตุ๋น เอ็นแก้วตุ๋นเนาะพี่ไปกิน คุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แน่เด้อ มาเด้อก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ คนแรก อุ้ย มีบักห่าบักปอบ
ว่ายังไงก็ได้ มีบักห่าบักปอบ
ไก่มันเด้งนะ
น้อง
ไก่บ่ตายพี่น้อง
กินผักให้เขาเจ้าเบิ่ง
หิวหิวกินได้ครับ สวัสดีค่ะพี่ที น้องหมูหมิว สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มาเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ เต็มถ้วยอาญะ กินฮอดมื้ออื่นบัด
เป็นแผลเงี้ย น้องน้อยไปผลน้องน้อยต้องเฮ็ด YouTube เด้
แล้วหัวข่อยมื้อนั้นข่อยไลฟ์ TikTok คารมคมคายไปเลย
อืม
ไปกินตำบักหุ่งนะ
น้องน้อยต้องไลฟ์ TikTok ต้องไลฟ์ YouTube เด้
เป็นไรก็จ้า
เป็นตาแซ่บแซ่บก็ก๋วยเตี๋ยวกับข่อยนี่ล่ะจ้า
เอ
เป็นมีตรงไก่
้ย แซ่บกว่าก๋วยแซ่บกว่าข่อยก็แม่นก๋วยเตี๋ยวว่ะ
เดียว
แซ่บก็ก๋วยเตี๋ยวแม่นะข่อย ไอ้บิมอิ่มแล้วเด้อบิม Hello Hello from Thailand
ก่อน
หาบ่ สร้างภาพไปสร้างภาพมาก
อืมเสียตีน
ที่เสร็จจริงกับทีนี้เลยบ่มีเนื้อเลยฉันเลยได้สั่งเลือดกับเนื้อมาใหม่
อืม
ภาพเลย
ว่าบ่ได้สั่งอย่างอื่นสั่งแต่พิเศษตีนอย่างเดียวได้ตีนทั้งสี่ตีนเลยสี่คนเลย
ก็แกบอกให้สั่งพิเศษอะไรอย่างแม่นะ
เออ
หลอกแซ่บ
มีแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวด้วย เลยเด้
เห็นไหม
บ่ได้ตัวเด้
ฮะ เส้นเล็กพิเศษเลือด
ไม่ใช่วุ้นเส้น
เดี๋ยวไปคัดออกกันในนี้นะ
ไม่เป็นไรแต่ไปล้วงอ่ะ
เออไปลวงเอา
ทำงานกะเช้าเหรอครับวันนี้ ไม่ใช่ค่ะออกกะค่ะ ออกกะดึกออกกะดึก
บอกว่าอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ นะอยู่บ้านเดียวกันไหม
เปื่อยมากเลย
เออ 110 บาท
คนเริ่มน้อยแล้ว
ขนมเล็กเนาะโอ้ยมีเนาะ วัน50จ้า
อืมร่อน
แสดงว่าวันนี้ไลฟ์สดกินข้าวนอกบ้าน ใช่จ้าใช่จ้า
เล็กไม่พอ
กินข้าวนอกบ้าน
วุ้นเส้นไม่พออะไรไม่รู้
เออคือไปกินแบบ
เออซื้อเลยนะ
พูด เออเปล่าเออที่พูด
ซื้อไปนั่นนะไปแต่กินเลยนะ สิสั่งไหนกันเนาะ
แบบกุ้งใจ
เออ
ตรงไก่
นะจ้าอาหนอ เป็นนะจ้า
หมูแรงหาแล้วกินยาก
Hello from Thailand. No speak English, speak Thai.
<chuckles>
อ๋อ อันนี้ เอ๊ะเรื่องนี้กระเป๋มาเทน้ำไป
เหลือโค้งมาตัวนี้
เออไอ้บิมเอาโครงไก่ด้วย
เออ เราต้องไปวันจันทร์เราไปกินในของเรา
เอามาล้างต้มไหม
แล้วให้มะระต้มพร้อมเด้เพีย เอามะระต้มไหมแล้วถามไอ้บิม
สามโค้ง
เอาพวกเดียว
โค้งเดียว
มันเป็นด้านนอกนะจ๊ะ
อืม
สั่งให้ข่อยแหน่
เอาอย่างโค้งบ่
โค้งล่ะ
เอาประมาณอะไรนะ
เอาสามโค้ง
เอาสามโค้ง
ลูก
เออสองดิพี่เอาหนึ่งบอกว่าหนึ่ง
เอาทุกอย่างเนาะ
สองโค้งสองโค้ง
เอา
สามโค้งอ่ะ
มา ทุกอย่างมีทุกอย่างไปใส่ผักนะจ๊
สั่งสามโค้ง
เริ่มต้องไหม
ะ
อ๋อคนเป็นเดียวคนไปสั่ง
นะ
แยกถุงกันบ่
อืม
เอาโครงไก่ใส่ถุงสาม ตัวบ่
แม่น
อืมกูบอกนะ
เจ๊เขียวเด้เจ๊เขียว เอิ้นเจ๊เขียวติล่ะ
แค่เอาไปกินแรงบ่
อืม น่าเอาแท้ถ้ำใหญ่ไหม ใหญ่กว่าของแม่ล่ะ
โอ้ คือบอกมันจะสั่งอยู่
เออเนาะ หยาบคายมากเลย
ใหญ่กว่าถ้ำอีกเด้ ข่อยบอกบ่เอาข้อก็ได้ข้อบ่
บอกมันอย่างเงี้ย
มันอันนี้ดินี่มันออกมา
ได้นะ
เพราะว่าวิธีมามาคงไม่จ้า แป๊บนะจ้า
มันคืออันนี้ออกมาเลย
ใช่
ไปนะมามา
ว่าแบบ
Hello from Thailand มันแปลบ่ได้
วันนี้วันรวยนะจ๊ะ
พูดอะ ขายหวย
ขอให้ลูกค้าถูกหวยทุกคนนะจ๊ะ เจ้าบ้าน
อะไรนะวะ
ขอให้เจริญทุกคน
หลายแล้วสี่ใบพุ่น
อวยพรอวยพรอวยพรให้ลูกค้า
เจเจมาดูเจเจยังมาดูเจ
เจ๊เขียว
อืม เราอยู่ตรง
น้องเนยนอนในน้ำ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยแล้ว
ฉะนั้นแหละเส้นมันฝืดละ
เออ
เจ้ากินแต่ตอนไม่กินอันเส้นบ่
เส้น เส้นสดสดน้ำน้องเนย
อืม
แต่เส้นบ่กิน
เอาสามแมันบอก ไปสั่งกัน
เจ๊เขียว Hello my friend Hello from Thailand
ค่ะ
Good morning Thailand Good morning โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่าหยัง
Noodle
Noodle
Noodle chicken
Noodle chicken
เดี๋ยว มาหาภาษาอังกฤษ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
Noodle
ก๋วยเตี๋ยวไก่
Noodle chicken กิ๊ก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 
Noodle chicken กุ๊กกุ๊ก
รู้สึกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเหรอ
Noodle egg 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 อย่างเขาบอกหัว chicken เขาก็
Hello I am Indonesia Hello from Thailand
เดี๋ยวนี้ ไล่สุดบ่ค่อยมีคนเข้ามาเบิ่งแล้ว
Chicken Food chicken Food
ตีนไก่
Food
อ่าเอา แล้วบอกมันเนี่ย
ไปผัดกะเพราอร่อยแล้ว
ร้อย <laughs> ไม่เคยเลยอะ
บ่เคยเลย
ฝั่งนี้
Beautiful Thank you
เออเขาคนไต่เนี่ย คนไต่แบบคนไต่นั่นบอก
จาก
ร้อยนะระวังร้อยเลยนะ
อืม
ก็แรง แล้วบอกว่าแต่ละมือน่าคือผัดกะเพราโครงไก่
ร้อยยังแรง
ของโลกธรรมดา
ร้อยยังแรงพี่น้อง
แรงนะครับ
อืม
I am อิหยังเนาะ You no speak English speak Thai. Go to walk walk my อ่านบ่เป็น
ส่งแล้ว คือว่าส่งแล้ว
อ่านบ่เป็นพี่น้อง
นั่นแหละตัวเดียวกันแหละเขาซื้อแล้ว
กินไปจักตีนแล้วนี่บ่เบิดจักเทื่อ
อืมหาตีนเลย
เรือหนาแล้ว
ได้หาเลย
ร้อยร้อยร้อยจังฮู้พะนะ
อืม อร่อยไร
Bye, thank you, thank you, bye bye.
พูดไปทั้งพูดแล้วน้องตกใจ
เราชื่อป้าเล
เป็นได้จ้า
อืม
ใส่หมดเนาะ
My name is บิ๋ม
อืม
บุ๋มบิ๋ม
คือมีคนต่างชาติเนี่ยเขามาทักทายอะ
อืม
อ้าวคุณแป้ง อ่ะเป็นแบบ
รออยู่แล้ว
ไปตักกันไปบ้านเลยนะน้อง เป็นไรคะ มาม่าใส่เครื่องไหม กินนี่
เอาน้ำไปตู้ก็
มาม่าธรรมดา
เอาน้ำก่อน ลงบอก
หือ
ลงแล้วเหรอ
ยัง
มาม่ากี่ก้อนจ้า สองก้อน ใส่เครื่องทั้งคู่เลยนะ มาม่าสองชามเครื่องปรุงหนึ่งก้อนกับสองก้อน จ้า
เจ้าสั่งโครงใส่เครื่องก็ได้เดะ
น้องมากเลย
โครงใส่เครื่องก็ได้
เหรอ
เออ ก็ค่อยเห็นเขาสั่งน่ะโครงใส่เครื่อง
อุ้ยกะละมังเราเรื่องบอกหลายเด้
เออ โครงใส่เครื่องก็จะได้ใส่พวกอันอื่นด้วย
ซ้ำไง
โครงใส่เครื่องว่างั้น
น้ำซุปร้อนนัว
อืม หมดทางเลย
คุณเดี๋ยว มา
อิหยัง
ใส่มือจับเหรอ
นี่จำ
ว้ายมันใส่ตะเกียบ
อืม
เออใช้มือ
มือจำ
ไปสู้ยังเหลือ
ไม่มีกินมา
มันของเราอยู่บ่
แต่แม่ยังร้องโซ่เนี่ย คุยก็จะไปล้างตัว
เขาเก็บถ้วยไปไว้ไส
หึ
เขาเก็บถ้วยไปไว้ไสก็หม้องหั้นล่ะหม้องล้างเขา
มีบ่ข้างล่างบ่
เขาไม่เก็บเอง บอกอยู่แต่เขาเป็นคนเก็บเอง
หือ
โอ้น่ะ
ถามเจ๊เขียวอะ
จำเจ๊เขียว <laughs> แต่มันซื้อได้ถามเจ๊เขียว ย่างมาหันมุ้ยผู้ใดสั่งใส่กะละมังย่าง
เออ
นี่บ่ผู้ใดกล้ากินบ่
เป็นโค้งไฟเลย
เขาให้เกียรติสถานที่อย่างนิดนึงเขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงจังซี้เดี๋ยวมางวดหน้าจั่งสั่ง <laughs> มื้ออื่นขายบ่ถาม เดี๋ยวมื้ออื่นวันครอบครัว
ขายอีหลีบ่
พรุ่งนี้เรา
มันลงซอยพู้นดอกมันคือย่างลงมาทางพู้นจั่งซี้
เขาจอดพุ่น
อ๋อเขามาจอดนี่เหรอ
น่าจะไม่
ครับ กินของเขาแซ่บ
หรือเติมมะระต้มแซ่บนะ
อิหยังเกิด เอาน้ำ
รายงานก่อน
มันเป็นหยัง
มันเว้าบ่ดี
มันบอกบ่ม่วนมันบอกบ่ดี
มันบอกว่า
รายงานเลย
มาที่ห้องทั้งหมดเลยน้อง
เออเขาไอ้ซื้ออเมซอนอยู่ อยู่ซอยใดก็นะ ซอยนี่เห็นบ่
เออ
เขาหลงเขาโทรว่าได้กินซอย
ยังมายันเมืองหันไม่ผู้ใดกูเนี่ยมึงทุกตัวแล้ววิผู้ใดสั่งใส่กะละมังจักคน
แล้วเฮ็ดให้ยัง
ยัง
อ้าว
เดี๋ยวเราให้เรากินเอง
อิ่มบ่ของเลยอะ อิ่มบ่
เออเนาะ
บ่อิ่มเส้นเลยเส้นยังบ่อิ่ม
เส้นมันบ่อิ่มมันอิ่มเลยแต่เครื่อง
กินทอดมันว่าทอดมันเป็นแซ่บ ทอดกล้วย
อยากเอาไปซื้อเที่ยว ไปเที่ยว
หยัง
ย่างไปซื้อว่าก็ได้
ทอดมันทอดกล้วย
โอ้ทอดกล้วย
กล้วยเผือก บ่มีเผือกบ่สิ
บ่แม่น40คือจั่งพู้นอีกซะล่ะ <laughs> บ่แม่น40คือจั่งร้านพู้นอีกซะล่ะ
เออ อุ๊ย5ชิ้น25 บาทนี่ ว้ายกว่ามันชิ้นละ5 บาทเนาะกูว่าสิกินหมดถุง ซื้อมาแล้วนั่งเรียง ซื้อ25 บาทได้5ชิ้น มีแต่ชิ้นส่ำนิ้วก้อยอะโอ๊ยบ่แซ่บก็บ่แซ่บกูอยากกินฮอดถุงเด้ ป้าลืมพวกหนูเหรอคะ
หือ
ป้าลืมพวกหนูเหรอคะ
ยัง ปลาตาแซ่บเนาะจ้าแม่นแซ่บแซ่บแซ่บบักคักเบิดเลย
เป็นมีโครงไก่สำเร็จเนาะ
มีคนสั่งโครงไก่แบบเราถ้าเบิ่งก่อน
จ้า
อืม
เล็กโครงไก่
คุณน่ะ
ไม่เอาอะไรจ้า
เล็กโครงไก่เออเล็กโครงไก่
พริกไหม หอมเจียวได้
สวัสดีนะคะทุกคน
เล็กมาม่าสองก้อนมาหนึ่งก้อน
40บ่ถามแล้วดู
จังหวัด 20
จ้า
เออ
นะ
110 บาท
ท้องจะแตกอยู่แล้ว
เออ กลางปากนี่อย่างนี้
เบิดแล้วติอดแย่งกินเลยโอ้มาช้าเนาะ
ลูกจะไม่กินบอก
นี่เล็ก
อิ่มแล้ว
นี่รวม หนึ่งก้อน
พี่บอกได้หรอบอกเขา
ยัง
ลืมเลย
กินกันแล้วใช่ไหม
จ้า จ้า มีพายุบ่แม่นว่าไม้จิ้มแขว ไม้จิ้มแขวบ่แม่วะ
วันอาทิตย์ขายไหม ถามไม่อยาก
วันอาทิตย์ขายไหมคะ
ขายจ้า ขายทุกวัน
มาช้าแต่ก็มานะคะโอเคขอบคุณค่ะ
หยุดนอกจาก พริกหมดกระเทียมหมด สงสัยอาทิตย์ ขายวันอาทิตย์ แล้วก็จะหยุดวันไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยพริกจะหมดแล้ว
ฮะ พริกจะหมดละนี่เบิดถ้วยเลย
ไปวันอาทิตย์พอวันจันทร์ไม่พอต้องช่วยพริกตลาดซะแล้ว
เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
เขาสิเห็นเพิ่นไหม เราเห็นเขาก่อนแหละเราบ่เห็นเห็นสามคนเหมือนกันเฮียที่เบิ่งกันให้กินเขาเลย
อ่ะ
อืม
มาม่า
ที่ปลา
จ้า ขอบคุณจ้ะ
ว่ามันกินมาล้างปากเลย
เป็นไงก๋วยเตี๋ยวป้าอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะพวกหนูมาจากไทยธานีเลยนะเนี่ย
อร่อยแสงออกปากเลย
แสงออกปากเลย
อร่อยแสงออกปากเลย
พวกหนูมาจากโซนวัดพืชเลยนะเนี่ย
ขอบคุณแม่
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันไหนหยุดเดี๋ยวจะลงเพจนาวะอ่ะลงเพจนาวะอยู่กันนั้นไง
อ่ะ เผ็ดน้ำหวาน
ถ้าวันไหนป้าหยุดนะ เพราะว่าสมัครเพจนาวะอยู่
คนใดสมัคร ไปก่อนนะคะทุกคน เมียบ้านก่อนเมียห้องก่อนนะคะ เพนแห้งบ่มาเป่าเป่าให้
เนี่ยถ้าไม่นั้นลองเอาไปผัดกะเพรานะอร่อยนะหนู